ลูกสุนัขไร้เดียงสาเหล่านี้ถูกนำมาปล่อยทิ้งที่วัด เช่นเดียวกับสุนัขจากชุมชนที่เจ้าของไม่ต้องการอีกจำนวนมาก ก่อปัญหาให้กับวัดและโรงเรียน ซึ่งมีพื้นที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน
สภาพเนี่ยทั้งในโรงเรียนทั้งในวัดเป็นขี้เรื้อนหมดเลยค่ะแล้วก็มดลูกเป็นหนอง
ถ้าเกิดเราไม่เข้าไปช่วยอาจจะ มันจะมีการฆ่าอย่างเงี้ย
ผมเคยไปลากศพสุนัขที่ โดนยาเบื่อครับตายเป็นกองเลย
มีงานทีก็จะเบื่อทีอย่างเงี้ยครับ
เพราะรู้สึกเศร้าสลดกับการฆ่าและเมตตาสงสาร นักเรียนและคุณครูกลุ่มเล็กๆในโรงเรียนชลบุรีสุขบดจึงลงไปช่วยเหลือดูแล ก่อนพัฒนามาเป็นโครงงานคุณธรรม รักสัตว์รักสังคม ซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้กระบวนการแก้ปัญหาและวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ เริ่มจากการลงพื้นที่เก็บข้อมูล สำรวจ ทำทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่ถูกทอดทิ้ง เพื่อติดตามช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงจัดกลุ่มเรียนรู้เรื่องอาการเจ็บป่วย และวิธีดูแลรักษาที่ถูกต้อง โดยมีรุ่นพี่ที่เรียนสัตวแพทย์อาสามาถ่ายทอดความรู้ให้ ทั้งทฤษฎีและฝึกปฏิบัติจริงภาคสนาม โดยเด็กๆเป็นกำลังสำคัญในการช่วยดูแล ป้อนยา ติดตามผลอย่างต่อเนื่อง
เข้าไปฉีดยาวัคซีนให้ฉีดพิษสุนัขบ้าอะไรให้เขาค่ะ ถ้าเป็นขี้เรื้อนมาเราก็จะฉีดไอโวเมกรักษาให้เขาแบบ จากที่เข้ามาใหม่ ๆ แบบสภาพแบบเป็นขี้เรื้อนแล้วก็จะรักษาเขาจนแบบเขากลับเป็นปกติ
การลงไปช่วยมีภาระค่ายาค่าวัคซีนเป็นจำนวนมาก เด็กๆจึงเริ่มหาทุนด้วยการทำของที่ระลึก ระดมทุนทั้งจากโรงเรียนและชุมชน
ขายได้เยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเด็กแต่ละคนเมื่อเขาเห็นว่าของชำร่วยมันน่าสนใจเขาก็จะ ให้เงินมา
ได้ทำงานร่วมเป็นทีมได้ฝึกความเป็นผู้นำได้ฝึกกระบวนการคิดด้วยครับ
ได้ฮะได้แน่นอนความเมตตา และความอดทน
หนูว่ามันดีมันทำให้หนูพัฒนาตัวเองได้ค่ะ จากที่เคยแบบ เที่ยวเล่นไปวันๆก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ชุมชนก็จะได้แบ่งเบาภาระเรื่องปัญหาการทิ้งสุนัขแล้วก็เหมือนกับปลูกฝังจิตสำนึกให้กับคนในชุมชนด้วยครับเรื่องความเมตตาครับ
สุนัขที่ได้รับการฟื้นฟูจนมีสุขภาพดี จะมีเด็กๆและผู้ปกครองรับไปเลี้ยงที่บ้าน มีการนำความรู้เรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงขยายลงสู่ชุมชน พร้อมๆกับระดมความร่วมมือจากสัตวแพทย์ อาสาสมัคร ผู้นำชุมชน เปิดหน่วยทำหมันฟรีอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทุกวันนี้สามารถควบคุมจำนวนสุนัขไร้บ้านได้ตามเป้า หยุดการฆ่าลงได้อย่างสิ้นเชิง จำนวนสัตว์เลี้ยงที่รอดชีวิตเมื่อเด็กๆเข้ามาดูแลเพิ่มขึ้นเป็น 100%
เหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่เกิดเราใจสู้มันก็ไม่เหนื่อยเห็นแค่เห็นหมายิ้มแบบหมาสบายก็ไม่เหนื่อยแล้ว